เธอจำได้ไหมวันนีอะไรที่เราคุณเคยอยู่ทุกวันและจำได้ไหมเรื่องธรรมดาที่เพลินกว่ามไม่สำคัญยังจำได้ไหมที่ยิ้มไในกว้างขนาดนี้มีความสุขขนาดนี้ในทุกๆวันยังจำได้ไหม เรื่องราเล็กๆแต่สุขใจและอบอุ่นขนาดไหนที่เรามีกันและกันเธอจำได้ไหมอะไรที่ทำให้อารมณ์ดีทั้งวันและจำได้ไหมว่าเราต่างคนก็ชอบอะไรคล้ายๆกันยังจำได้ไหมที่ยิ้ นนี้มีความสุขขนาดนี้ได้ทุกทุกวันจำได้หรือเปลา่าเรื่องเาวาเล็กๆแต่สุดใจและอบอุ่นขนาดไหนที่เรามีกันและกันฉันจะไม่ลืมว่ามีความสุขแค่ไหนที่มีเธอทุกวันจำได้ไหม